พ่อต้อยทำอะไรอยู่ครับ
อาบน้ำสร้างครับผม
โอ้ เพชรอาบน้ำมาจ้า เอา อ้าวครับนี่ฮะเพชรกำลังจะลงกระมังนะฮะ
ไหนถอยเร็ว
โอ้อาบน้ำเหสร้างเพิ่น อาบน้ำไปใส่เราแต่งตัวไปวันช้างไทยบ่
ไปลุกไป
โอ้โหนะครับ วันนี้เตรียมไปโชว์ตัววันช้างไทยนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ
อาบน้ำก่อน
เอา ทำไมไป เอา ไปคุกทรายอีกแล้ว วันช้างไทยวันนี้ครับ เพชรพันล้านเตรียมไปออกงาน ไปร่วมงานเนาะวันช้างไทยพี่น้อง สร้างกำลัง ไปร่วมตรงจุดที่ จัดงานนะครับ วันนี้เพชรพันล้านก็เตรียมตัวไปร่วมงานด้วย เอ้าทางพุ่นไปยังครับ นี่ฮะช้างที่จะไปร่วมงานวันนี้ฮะ ทยอยไปแล้วฮะ นู่นงานจัดอยู่ข้างบนตรงหอประชุมเนาะ ตรง โรงเรียนสารประกำนะครับ ตัวยาวเต็มเลย เนี่ยครับชาวช้างกำลัง ทยอยเดินทางไปข้างบนครับไปร่วมงานเนาะวันนี้เท่าที่ทราบ มีช้างที่จะไปร่วมงานประมาณ80กว่าเชือกนะครับ เพราะว่างานจัดหลายที่นะครับวันนี้ ก็ กระจายกันไปนะครับ เอาทำไมเดินกลับนะครับ โอ้อาบน้ำก่อนบ่โอ้อาช้างไปอาบน้ำก่อน เตรียมตัวเนาะ <laughs> โอ้ดาราไปก่อน ไม่ใช่ดาราเขาไปค่อยไปหลังอ๋อเอานี่ฮะ นี่ฮะชาวช้างกำลังทยอยมาครับ นี่ฮะโอ้โหทยอยมาเดี๋ยวเราวันนี้ไปดูข้างบนครับที่จัดงานบุตร3 เชือกเดินออกไปแล้ว นะครับ เพชรพนันก็ เตรียมเดินทาง กำลังอาบน้ำอยู่นะครับ โอ้โห อีก4 เชือกนะฮะกำลัง บางคนก็ไร้สด โอ้โหนี่ฮะ เดินกันเป็นขบวนเลยฮะ เพื่อไปร่วมงานวันช้างไทยฮะ โอ้งาตันเลยเชือกนี้ อายุน่าจะมากแล้ว เอาเนี่ยครับช้างกำลังทยอยไปครับ ร่วมงานเนาะ อีก3 เชือกนู่น เตี้ยมต้วมเตี้ยมมาแล้วฮะ นี่ครับ เหล่าชาวช้างกำลัง พาช้างไปนะครับ ที่บริเวณงานนะครับนะฮะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกัน ดูเพชรอาบน้ำครับ
นี่ก่อนนาย นี่ก่อนนี่ก่อน ดู ดื้อแล้วดื้อแล้ว
คุกทรายมาอีกแล้วบ่
ตายอีกแล้ว
เออ
นี่เข้ามานี่เลย
<laughs>
นะ ต้องเอาใจด้วย ถ้าคนไหนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ
ดื้อเนาะ
ทางนี้ก็อย่างนี้แหละนี่
เอ้าอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ไปคุกทรายไปอีกแล้วนะ เพชรพันล้านนะ
เอ๊ะ เล่นอีกแป๊บนึงก็อีกแล้ว นี่นาย ดื้อแล้วดื้อแล้ววันนี้อาบน้ำด้วย
เอาครับ เมื่อกี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ วิ่งไปคุกทรายมาอีกแล้ว
จะเสร็จไม่ธรรมดาเลยต้องเป็น10 รอบบางที
<laughs>
รอบบางครั้งมันเล่นอย่างนี้แหละ ต้องเข้าใจด้วย
เอาละครับแม่ควานช่วยแล้วนะฮะ
ถ้าเล่นคนเดียวมันจะไม่ทำหรอก
โอ้โหเต็มๆเลยฮะ
เอ๊ะนิ่งก่อนดิลูก
โอ้
ยังไงกับเพื่อนมันเดินเลย เอาแล้ว
เอาละครับ จะลงอ่างแล้วเนี่ย
เพื่อนพี่นะโอ้ทำงานไหม พอแล้ว คันด้วยนะ ไม่คันเลย ตามมาทำไม เอานี่ก่อน
เออ
เพชรนี่ก่อน
งานเขาเริ่มกี่โมงครับลุงต้อย
เริ่มแล้ว9 โมงนี่แหละได้ยินว่า9 โมง
โอ้9 โมง
เพชรนิ่งก่อนนิ่งก่อนเพชรเพชร เพชรดื้อแล้ววันนี้ นู่น
อ๋อ ต้องเข้าใจครับเมื่อกี้ไม่ใส่โซ่เขาวิ่งไปคุกทรายอีกนะฮะ ก็เลยต้องใส่โซ่เพื่อไม่ให้เขาวิ่งไปคุกทรายนะ
นะเพชรมา
เดี๋ยวไม่ทันงาน โอ้โหเอา ไปเตรียมตัวหล่อๆครับเพชรครับ นู่นขบวนช้างมาอีกแล้วครับ โอ้โหไม่ทันนะครับถ่ายไม่ทัน
นี่ก่อนเพชรนี่ก่อน นี่ ใจดีไหมลูกนี่นี่นี่ ฟังพ่อก่อน ฟังก่อนเพชร
กำลังเตรียมตัวครับ
นี่
จับปูใส่กระด้งครับเพชรไม่ยอมอยู่นิ่งฮะ
เดี๋ยวก่อนเพชร
ไม่ยอมอยู่นิ่งครับโอ้ยดื้อ
เดี๋ยวเห็นกับพี่มันก่อน
วิ่งไปหาก้านกล้วยแล้วฮะ
เย้ มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย ดื้อแล้วดื้อแล้ว ดื้อแล้ว เย้ ง่ายดอกไม่ตายได้
กำลังแต่งตัวให้เพชรนะครับ
ผมตับไปแล้ววะ ก็ให้ใส่เสื้อยังไงนี่
โอ้ยใส่เสื้อต่างๆนานาไปหมดเลย
ตับมา
มีของกินจังอยู่ยิงเลยครับไม่นั้นวิ่งนะครับ เอาเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานวันช้างไทยเนาะ วันนี้แวะมาเบิ่งการกล้วยแตงโตครับ เราชาวช้าง ก็ทยอยไปแล้วนะครับเป็นขบวนเลยนะครับเดินทางไปร่วมงาน ที่ศูนย์คชรักษ์นะครับ บรรยากาศวันนี้วันช้างไทยครับพี่น้องเพชรแต่งตัวนะฮะอาบน้ำแต่งตัว กำลังแต่งตัวนะครับเพื่อไปร่วมงานวันช้างไทยครับนี่ฮะเจ้าของเพิ่นกะ กำลัง แต่งตัวให้รอๆเลยนะครับ
เดี๋ยวตัวนี้มัดไปเพื่อพอ มาอย่าดื้อ นี่เลยเอา ไม่ได้แล้ว